บร ขวดน้อยปะ
ใส่มึงบอกกูว่าขวดเดียวอะ มันจะบ้า เหตุการณ์แบบนี้มันคุ้นๆดิมึงว่าฮะ
กูอยากไลฟ์สดว่ะด็อกเตอร์
ฮะ เมาแล้วอย่าไล่สด มันยาก
บ่ยาก กูนี่เก่งที่สุดในบ้านอากาศเลยนั้นกูนี่เก่งที่สุดในโลกใบนี้เลยนะไม่มีไปห้าวกูจะค้นเอิญมาโลดบักใดมันเก่งนั้นเอ้ยและสู้หูจักอยู่แล้วกูน่ะระดับไหนตำรวจแต่งนี่นี่นั้นไม่ได้เป็นธรรมดาไหนตำรวจเอกชนใจหรอกูบอกจะเทื่อแล้วว่าอย่าเบียดเบียนกันกันยังวะสู้กันยังเบียดเบียนกันเต็กอยู่เนาะโอ้ยสู้นี่เว้ายากเว้าบ่รู้เรื่องบ่จักความบ่จักที่เข้าใจแล้วเวลานักเลงบรากาศได้ขึ้นห้านแล้วนะมันขึ้นแล้วมันโมโหมันขึ้นแล้วมันลงยากใจห่อบักได้เก่งนะมาเดี๋ยวนี้นั้นอย่าเบียดเบียนกันแค่นั้นแหละคนเฮานะ
เออเปิดเฟซอีกแล้วบักนี้ใจเย็น
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเบียดเบียนกันอานนท์มานั่งกินเหล้าพี่หยุดเถอะอานนท์หยุดเถอะ
นะ
มานั่งกินเหล้าดีกว่า
สู้เข้าใจให้กูได้เปิดเฟสอย่าให้กูได้ขึ้นห้านนักเลงบรรยากาศพี่บ้าเมืองสกลนั้น
เอาละเอาละเพื่อนเลย เอาละเอาละ โจตำรวจมาลงไล่ก่อนลงไล่ก่อน
เอาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนตำรวจมา
มีคนโทรมาแจ้งว่าโตไลฟ์สดโวยวายเฮ็ดหยัง
ผมก็ไล่เล่นซื่อนี่แหละครับมันบ่มีหยังเฮ็ด
ถ้าซั่นว่าเฮาสิขออนุญาตตรวจเหี่ยวเด้อ
ข่อยบ่ได้เสพดอกเอาตัวข่อยตัวฮอดขี้บุ่น
เอานี่เหี่ยวสินี่มานี่
ครับ
หมู่ผมไม่พอเสพหรอกครับจ๋า เต็มที่ไม่ก็แค่กินเหล้าเมาเหล้าไปนี่แหละ
จักละหามันเสพ
ว้าเหนียวเบิดล้ำใสเลยโอ้ยโอ้โทษครับโอ้
อุ้ย โอ้ย
โทษโทษ
มึงแกล้งกูอยู่บ่เดี๋ยวนี้แม่
ผมบ่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุครับเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยมึงเห็นเสือตำรวจกูเปื้อนขนาดได้นี่ไป
ผมเมาเลยผมขาอ่อน
เมาแนวไหนมึงก็จะมาเฮ็ดแนวนี้นะ
เตะจะดุดแหม
โอ้ยเอาไปเยี่ยมมาใหม่นี่
เนาะ
เออไปเยี่ยมมาใหม่พุ่นน่ะ
เหี่ยว
มึงแกล้งกูได้นี่เนาะ
เหี่ยวแนวใดข่อยเพิ่งเหี่ยวเมื่อกี้เนี่ยมันน่าเหี่ยวออกดิ
เฮ้ยมึงต้องไปเยี่ยวมาให้กูเลย
ข่อยยังบ่เจ็บแหม
บ่ได้บ่ได้มึงไปเยี่ยวมาใหม่เลย
เอ้ยเดี๋ยวข่อยไปเหี่ยวให้เอ้า โบกหนึ่งก่อนครับจ่า เพื่อไม่ยังนะดีขึ้น
มันสิยากหวะ
บ่ยาก หวัดดีครับผมเป็นไดผมอยู่กับตำรวจนี
เมาข่นาดเลยว่ะโอ้ย
ตำรวจที่ดีต้องหูจักบริการประชาชนนี่เป็นไดอยู่กับนักเลงบารากาศนะ
โอ้แม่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  โอ้ ยเต็มที่เลยเมาขนาดเลย
โอ้ เมาขนาดนั้นบ่ครับติแล้วนะ
เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่
ไก่กินต้มไก่ประจำประจำ
กินต้มไก่ประจำประจำ เฮ้ย เอาบ่มีกับแก้มหยังกินได้บ่วะ
นะ เจ้าจะกินเพียงล่ะ
เออมีหยังกินแน่ล่ะ
อ้ายเดี๋ยวขอไปเบิ่งก็เด้อมีหยังกินไหนวะ
เออ
เอ้ย
ใจเย็นเพื่อนอย่า อย่าวะ มันยาก
บ่ยาก
มันยากคนครัววะ
บ่ยากเดี๋ยวกูคั่วเอง
เช็ดเช็ดนั่นมันกระหังหรือพีเดเตอร์วะ
กระหังแฟชั่นวะเฮ้ย แม่งแต่งตัวเท่ลีตัวนี้แม่งคล้ายๆกันเลยกับตัวมือนั้นเขายิงลงมานะเออว่ะเฮ้ยมันนี่ลีกูว่าแต่ได้ยิงขึ้นไปนี่ฮอดกระหังกึก
แนวนี้มันก็ดับเบิดแล้วโจ๋ กระหังบ้าอย่างบินยังมันก็เว้นรั่วเปล่าวะ
เฮ้ย นี่มันกระหังนี่ว่ะ
คอยนะเห็ดเมนูเนื้อกระหังแดดเดียวเพราะว่าคอยมีกระด้งแล้วนะคอยได้เอาเนื้อกระหังไปตากใส่กระด้งฮ่าฮ่าถ้าจะข้าวเดี๋ยวได้กินบ่ยาก แดดเดียวแดดเดียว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 แดดเดียวกระหังตึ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 งเอาไปทอดกิน โอ้เนื้อกระหังนี่หอมเว้ย โอ้ย เอามันก็โยกลบเลยเนาะเสื้อโลกเฮ้ยมันเป็นคนนะมันแนวตกใส่หัวมันนะโยกลบอยู่แล้วมันก็โยกลบคือกันนั่นแหละลูกพี่
พี่จ๋า
กระหังแดดเดียว
เฮ้ย แซ่บดีว่ะโตนี่มันสุดอีหลีเลยว่ะกินฮอดกระหัง